สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้สระตัวแรกของเรา นั่นก็คือสระที่อยู่ข้างหลังครูกุ้งนี่เอง ใช่แล้วค่ะ เด็กๆหลายคนรู้จักมาแล้ว นั่นก็คือสระอานั่นเอง ลักษณะของสระอานะคะ เด็กๆจะสังเกตว่ามันจะมีลักษณะโค้งลง คล้ายๆกับไม้เท้าหรือตะขอเลยค่ะ สระอาเป็นสระเสียงยาว ออกเสียงยาวๆว่าอา ไม่ต้องยาวมากนะคะ เดี๋ยวหมดลมไปซะก่อน
มาอ่านคำสระอากัน
นี่ค่ะ สระอาเป็นสระที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีพยัญชนะต้นอยู่ข้างหน้าแบบนี้ นักเรียนก็จะออกเสียงพยัญชนะและสระพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเริ่มกันที่อักษรกลาง เรานำอักษรกลางมาไว้ข้างหน้าสระอากันนะคะ ก อากา ออกเสียงพร้อมครูค่ะ ก อากา เก่งมากค่ะ ตัวต่อไป ต อา ตา ออกเสียงพร้อมครูนะคะ ต อา ตา ตัวต่อไปค่ะ ป อา ปา ออกเสียงพร้อมครูค่ะ ป อา ปา เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ อ อา อา อ่านพร้อมครูเลยค่ะ อ อา อา เยี่ยมมากเลย ต่อไปเราจะไปพยัญชนะอักษรสูงนะคะ เริ่มที่ตัวแรกนี่ค่ะ ขอ อา ขา อ่านพร้อมครูค่ะ ขอ อา ขา เยี่ยมไปเลย ตัวต่อไป สอ อา สา พร้อมกันค่ะ สอ อา สา เก่งมากจ้า ตัวนี้ ฝอ อา ฝา พร้อมกันค่ะ ฝอ อา ฝา เยี่ยมเลย ตัวต่อไปค่ะ หอ อา หา หอ อา หา เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เป็นกลุ่มอักษรต่ำค่ะ พร้อมแล้วเริ่มที่ตัวแรกค่ะ คอ อา คา ออกเสียงพร้อมครูค่ะ คอ อา คา เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะ งอ อา งา พร้อมกันค่ะ งอ อา งา คราวนี้เด็กๆเริ่มคล่องแล้ว ตัวต่อไปเริ่มว่าอะไรดีคะ ชอ อา ชา เก่งมากค่ะ ลองอีกครั้งนะคะ ชอ อา ชา เยี่ยมไปเลย ตัวต่อไปอ่านว่ายังไงเอ่ย ทอ อา ทา พร้อมกันค่ะ ทอ อา ทา เยี่ยมมากเลย ตัวต่อไปค่ะ นอ อา นา พร้อมครูค่ะ นอ อา นา เก่งมากเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ พอ อา พา ออกเสียงพร้อมครูค่ะ พอ อา พา เยี่ยมมากเลย ตัวต่อไปค่ะ มอ อา มา พร้อมกันค่ะ มอ อา มา ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ลอ อา ลา เก่งมากค่ะนักเรียนทุกคน ตบมือให้ตัวเองค่ะ ค่ะสำหรับภารกิจของนักเรียนในวันนี้นะคะ เราจะมาทำช้างน้อยอ่านคำสระอากันค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะก็คือ รูปภาพช้างน้อยที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็ใบพยัญชนะแผ่นยาวๆนี้สองแผ่นนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันเลย นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะคะ รูปภาพช้างน้อย ใบพยัญชนะใบที่หนึ่ง และใบที่สอง กรรไกร สีไม้ พร้อมแล้วไปเริ่มกันค่ะ คุณครูได้เจาะรูตรงท้องช้างน้อยไว้สำหรับสอดพยัญชนะเข้าไปนะคะ ขั้นที่หนึ่งให้นักเรียนระบายสีช้างน้อย ขณะที่นักเรียนระบายสีให้ระบายไปในทิศทางเดียวกัน อย่าให้ออกนอกเส้นสีดำนะคะ จากนั้นตกแต่งภาพช้างน้อยให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วเตรียมกรรไกรขึ้นมา นักเรียนค่อยๆตัดรูปภาพช้างน้อย ระวังตรงหางของช้างอย่าให้ขาดนะคะ และระมัดระวังการใช้กรรไกรให้คุณพ่อคุณแม่คอยดูอยู่ข้างๆ เสร็จแล้วนำใบพยัญชนะขึ้นมาค่ะ สอดใบพยัญชนะไปที่ด้านหลังของตัวช้าง แบบนี้นะคะ เรามาฝึกอ่านพร้อมคุณครูกัน ก อากา ขอ อา ขา ตอ อา ตา ทอ อา ทา ยอ อา ยา นอ อา นา เปลี่ยนใบพยัญชนะค่ะ หอ อา หา อ อา อา ชอ อา ชา ลอ อา ลา ฝอ อา ฝา อ อา งา ฝึกอ่านจนคล่องแล้ว นักเรียนถ่ายวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ